ทางผ่านมีปลาสดขายนะคะ
นั่นปลาอะไรปลา จัดได้หมด แล้วมึงดูปลา ยาหลบไหนใกล้เรือ เอาลงไหนดีอ่ะ
ลูกไหนก็ได้ค่ะ
นี่
แตงโมโล20
เอาลงนี่ไหมลงเดียวพอนะ ไปไกลๆ
อันนี้คิดรวมหรือคิดแยกกับอนุคะ
เอาใส่ รวมกันเลยจ้ะรวม
ตายแล้วไป
ใต้ทะเลเมืองแหวน
ติ๊กตอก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 
วัยรุ่นเพียบเลย
ดอกโพทะเลค่ะ อันนี้ลูกค่ะ นี่ลูกโพทะเล หอย อุ้ย สีสวย
อะไรอ่ะ
หอยนั่นน่ะ กระดุกกระดิก อันนี้ก็หอยค่ะ อยู่แถวซอกหินที่มีตอนที่น้ำลงอะค่ะ ไม้แรกน้อยไปแล้วค่ะโน่นค่ะ
ไม่รุดไหม
หลุดไหมล่ะ มันตื้นไหม ระวังลื่นนะ
สวัสดีค่ะ ช่องดูดี Channel ค่ะ วันนี้จะมาที่ย่านสะบ้านะคะ โอ้ ตรงนี้เป็นลานหินนะคะ เดี๋ยวดู น้อยตีไปแล้ว
ย้อนแบบของยายเขาวัน
ใหญ่โยนไหนเก๋าไว้ใหญ่
เออปลาเก๋าไอ้นั่นหมาอันแถวนี้เก๋าไอ้
เอาขี้ลิง
ไม่ใช่เก๋า เก๋าดอกซ่อม
ก้อนตีไปฝั่งไหนกว่า
จะตีให้ถึงไม้ตีถึงอยู่แต่ที่ยืนมันไม่เท่า หาดก็เลยตีได้แค่นั้น เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปตีเหยื่อปลอมกันครับ
ได้แล้ว
โอ้ปลาทราย
เย้ ได้แล้วค่ะปลาทราย ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะปลาทราย เดินยาก โอ้
กดแล้ว กระเป๋า
ต้องกว้างปลาตอด
ปลาทรายนั่นแหละน้อย เออปลาทรายนั่นแหละ เออในดีจะดุดปลองเอง แต่ก็ได้
โอ้ยโอ้ยพี่ดีพี่ดี
โอ้ย ไม่คันล้มเองไม่ใช่ปลา
ไม่ คันล้มเองไหมอ่ะปลา
คันล้มเอง
เอาล้มเองเหรอ
เออถ้าปลามันไปแล้ว
ล้ม
ไปดู ดูไว้
เอาปลา
ได้ครับ
พูดในเร็วเดี๋ยวมันหมดยิน
ว้า
โอ้ปลาทรายตัวเบลเลอร์เลยครับเห็นไหมเมื่อกี้ของน้อยไอ้นี่แหละ
ว โอ้ย ตัวมันเริ่มค่ะ
เบอร์สามเล่นเบอร์สาม
เออ
นี่ค่ะตัวที่สองแล้วค่ะ
เห็นไหม เรายังไม่ได้สักตัวที
ตัวใหญ่เลยครับ
เราทำอย่างเงี้ย จริง รู้ไปอย่างเดียว พอได้โต2 กิโล ขึ้นไป
อยู่ที่เหยื่อแล้วแหละตอนนี้ปลาใหญ่ถ้าเหยื่อดีก็ได้
อาจจะไม่ได้นะ ไปแล้วอ่ะ
มันสายพี่นี่ไง ทำไมอ่ะ
แล้วมันก็ว่าเป็นต้องตีจับ
ที่น่าจะเหยื่อหมด ใหญ่เนี่ย
ปลาเหรอ
ปลาแล้วเนาะ
ปลาเหรอ
เออไม่เลย เดี๋ยวมันจะเข้าหินเดี๋ยวต้องช่วยไม่งั้นมันจะเข้าหินเดินลงไปเลยเดินลงไปเลยโอ้กระชังแดงเอ้ยปลาจ้องม้องนะจ้องม้อง
โอ้ โอ้ย
จ้องม้องจ้องม้องหางนะน้อยหางหางหาง หางระวังหาง
โอ้ย
ระวังหาง
โอ้ย
ระวังหาง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จ้องม้องหางนะ
โอ้ยพี่ได้จงมองเว้ย
จ้องม้องดึงค่ะนี่
เดี๋ยว
พี่มันต้องตัดอ่านหางออกนะ
ค่ะ
ไม่ยกเลยยกเลยยกเลย
ตัดเงี้ยงออกอย่างเดียว
นี่ค่ะ
นี่ปลาจ้องม้องนะครับอ่านนะครับ
โอ้ยผมอยากได้จงมอง
จ้องม้องนั้นเดี๋ยวให้ผมถ่ายรูปนะ
ได้จ้ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมันต้องจัดการหางจ้องม้องก่อน
มันปล่อยเข้าไป
ปล่อยได้คืนเบ็ดปล่อยไปก็ตาย
ไม่ถ้าไปคืนปล่อย
มันคืนไปอย่าไปนั่นนะมันห้างจะแทงกันนะ
นี่ค่ะได้ปลาจ้องม้องค่ะ
ระวังนะ
นี่ตั้ง
เออตังลองปรับเดี๋ยวให้โรงพยาบาลด้วย
หยิบวัดวันนั้นนะ
มานี่มานี่เดี๋ยวมานี่
เออผมน่าจะเป็นนั้น
อาจจะ
เอออาจจะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว ผมให้เลือกก่อนเดี๋ยวแป๊บ
อาจจะอยู่
มันต้องตั้งไงเนี่ยมันเยอะ ปลาเล็กเยอะก็ แต่มันไม่มันเล็กจริงๆนะเดี๋ยว พี่เจ๋ง
น้ำลงเยอะมาก
ตาถอยแล้วเนี่ย
ไม่ถอนไม่ถอน เดี๋ยวเราดู
เอาน้ำมันไหลไปนี่นะ
ได้เลยนะ
ไม่ขึ้นไปข้างบน นั่นหน้ากากเขา เอาดีเอาดี
นี่ครับนี่ครับ
นี่ นี่ ได้ตัวใหญ่ด้วย
ไอ้เนี่ย
เนี่ย โอ้ย
เราผมไม่กินเหรอ
ปลาทรายแล้วค่ะนี่ ตัวใหญ่ค่ะตัวสวยค่ะ ลุ้นกันของน้อยหน่อยค่ะนั่น ว้าว
ครับผม
ปลาอยู่ไหม
โอ้ไม่เป็นไรไม่อยู่โอ้นะ
ต้องปิดเบรกกว่านั้นอีกเบรกเบาไปหน่อย วัดไปฟันมันอีก วัดไปฟันมัน
นะอยู่ไหมวะอยู่นะวะ
อยู่ไหมอะ
อยู่
ว้า
อยู่ของน้อยอยู่ครับได้ปลามาแล้ว
ลุ้นค่ะลุ้น
จงมงเว้ย
โอ้ ยน้อย
เว้ย
อะไรน้อยโอ้ยจ้องมอง
โอ้ยอะไรโอ้ยจ้องมอง
โอ้ ของน้อยได้จ้องมองมาครับ
น้อยได้จ้องมองแล้วค่ะ
โอ้ยช่วยกับผม
ระวังหางมัน
อุ้ย
เย้
ระวังหางมัน
อุ้ย เฮ้ย
มา
ว่างไม่ติดเว้ยลูกวางติด
ระวังหาง
ลื่นอีกแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ย
จงมงครับจงมง
ไหน ยกไปดิ
น้อยได้จ้องมองค่ะจ้องมองค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ดีด้วยนั่นจ้องมองครับผมเอาของพี่ดีไป
จงมงครับชีวิตของผม
จ้องมอง
อยากรู้จงมง
อยากเจอก็เจอแล้วใช่ไหม
เจอแล้วเย้ย
ได้ตัวแค่นั้น
อืม
ทำไมตัวแค่นั้น โอ้ปลาตอด
จงมงจงมง
เงียบ
อ้าวมาแล้ว
อะไรคะ
ทราย
ตายค่ะ
โอ้โหตัว
ปลาทรายกินดีค่ะวันนี้ค่ะนี่ ได้หลายตัวแล้วค่ะ
ตรงหินเนี่ยครับเมื่อกี้ปลาเก๋ากินน้องเขาแล้วก็ไม่อยู่ครับน้องเขาเห็นปลาดุกทะเลด้วยนะครับมาครับก่อนกลับบ้านครับ
ปลาที่ได้วันนี้นะคะนี่ค่ะ มีปลาจงมงค่ะ แล้วก็ปลาทรายปลากระมงค่ะ
แถวหินนี่แหละน้อย
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
อันนี้ค่ะ ตัวสวยๆค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องดูดี Channel นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ